ครับเราไปต่อกันที่ข่าวบันเทิงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ครับต้องถือว่าเป็นการสูญเสีย
ค่ะ
นักร้องนะครับศิลปินนะครับของวงการเพลงเลยก็ว่าได้ครับจากการจากไปของคุณธันวาราศีธนูครับซึ่งจากไปด้วยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
โดยถือว่าเป็นข่าวเศร้าช็อกวงการเพลงเลยก็ว่าได้ครับสำหรับแฟนๆนะครับเป็นอย่างมากสำหรับการจากไปของนักร้องดังครับธันวาราศีธนูที่เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวัย ห้าสิบเอ็ด ปีครับท่ามกลางความเศร้าของเพื่อนๆและแฟนๆนะครับและถ้าย้อนกลับไปครับทางด้านของโซเชียลของคุณธันวาเองเนี่ยจะพบว่าเจ้าตัวเนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็มีการโพสต์นะครับภาพของลูกสาวลูกชายไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำโขงหรือว่าน้องแผ่นดินเนี่ยพร้อมกับการอัปเดตโครงการครับธันวากรีนแลนด์ครับโครงการที่ดินจัดสรรที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้ลงทุนและสร้างมาด้วยอย่างหนักนะครับสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงอย่างหนัก พร้อมกันนี้ครับยังได้มีการโพสต์เกี่ยวกับปัญหาสถานการณ์โควิดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเมื่อช่วงวันที่สองสิงหาที่ผ่านมาครับได้มีการโพสต์ครับว่าเดือนนี้เนี่ยประกาศเพิ่มอีกสิบหกจังหวัดเดือนหน้าจะยิ่งเพิ่มหนักกว่านี้ครับขอให้ทุกคนปลอดภัยอย่าประมาทนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะยอดติดเชื้อจริงน่าจะหลายล้านคน นอกจากนี้ยังได้มีการโพสต์อีกครับว่าถามนะครับที่รัฐบาลเนี่ยบอกว่าไม่มีสถานที่เพียงพอในการใช้ทำโรงพยาบาลสนาม ที่ไม่มีให้ผู้ป่วยทำไมไม่ใช้โรงเรียนทำโดยรัฐบาลครับเพราะโรงเรียนเนี่ยอยู่มีอยู่ทุกบ้านทุกตำบลทุกอำเภอแถมเป็นของรัฐบาลด้วยมีน้ำไฟ มีห้องให้พร้อมแถมไม่ต้องมีการเสียค่าเช่าอีกต่างหากใครเห็นด้วยรบกวนช่วยแชร์ด้วยนะครับเผื่อภาครัฐจะคิดได้เรื่องง่ายๆกับทำให้ยากนอกจากนี้เนี่ยเอ่อทางทางด้านคุณธันวาเองยังได้มีการโพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนใช้ชีวิตอย่าประมาท และให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยอยู่เป็นประจำขณะที่เหล่าบรรดาแฟนๆนะครับ แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆในโซเชียลเนี่ยของคุณธันวาเองก็ต่างพากันเข้ามาแสดงถึง ความอาลัยการจากไปของคุณธันวาด้วยโควิด สิบเก้า ครับ
อะ
ทางด้านของทีมข่าว World News นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณธันวาจากการจากไปด้วยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งสำหรับผลงานของคุณธันวาราศีธนูนะคะ ก็มีผลงานเพลงเนี่ยมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ตาฟาง สิบเอ็ด รอดอ หรือนางฟ้าซาตานนะคะ ก็ใครที่คิดถึงผลงานเพลงนะคะ ก็สามารถไปเปิดฟังกันได้ ยังไงก็ทางทีมข่าว World News นะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวกับการสูญเสียไปในครั้งนี้ค่ะ
ครับ